กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่ 3 ของรายการคนหลังข่าวค่ะ คุณผู้ชมคะเหตุฉุกเฉินและอุบัติเหตุ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะคะ ไม่ใช่เฉพาะเพียงแค่ตัวเราเองที่จะเอาตัวรอดจากเหตุการณ์ต่างๆ เท่านั้น แต่จะดีกว่าแน่นอนถ้าเกิดว่าเราสามารถให้การช่วยเหลือคนที่กำลังประสบเหตุได้ วันนี้ช่วงเวลาของคนเตือนภัยจะมาให้คำแนะนำกันนะคะว่าเราจะช่วยเหลือคนที่เขากำลังจะจมน้ำอย่างไรให้ปลอดภัย คือปลอดภัยทั้งตัวเราเองที่จะเข้าไปช่วย รวมถึงคนที่กำลังจะจมน้ำก็ปลอดภัยด้วย วิธีการเข้าไปช่วยเหลืออย่างถูกต้องจึงเป็นสิ่งสำคัญ มาติดตามรายละเอียดด้วยกันค่ะ
หลายท่านคงจะเห็นข่าวใช่ไหมคะ บางทีเรามีเจตนาอันดีเข้าไปช่วยนะคะ เช่นอาจจะเป็นลูกหลานหรือเพื่อนใช่ไหมคะ แต่กลายเป็นว่าคนที่เราเข้าไปช่วยรอด แต่คนช่วยไม่รอด เพราะอะไร เพราะว่าเราขาดสติในการเข้าไปช่วยค่ะ ย้ำเหมือนเดิมต้องมีสติในการเข้าไปช่วย อันดับแรกเราจะถ้าเลือกได้จะต้องไม่เอาตัวเองลงไปในน้ำค่ะ เราจะต้องตะโกน โยน ยื่นนะคะ หลักนี้ ตะโกนก็คือตะโกนขอความช่วยเหลือค่ะ ช่วยด้วยมีคนจมน้ำให้หาอุปกรณ์มาช่วยนะคะ 2 มองไปรอบๆตัวค่ะ ว่ามีอะไรที่ลอยน้ำได้ เช่นบางครั้งอาจจะใกล้ตัวมากมีห่วงยางอยู่ มีถังน้ำพลาสติกที่สามารถลอยน้ำได้ท่านโยนลงไปค่ะ โยนลงไปแล้วก็มีเชือกผูกแล้วให้เขาเกาะตัวแล้วเราค่อยดึงเขาเข้ามา หรือยื่นก็คือยื่นไม้อาจจะมีไม้อะไรที่ทำให้เขาเกาะได้ พอเขาเกาะแล้วก็จับเขาลากเข้ามานะคะ ไม่จำเป็นไม่ควรลงไปในน้ำแล้วก็ไม่ให้เขาเพราะคนตกใจอะค่ะก็จะมากอดเราแล้วก็จมน้ำไปด้วยกันได้ ตะโกนโยนยื่นค่ะ กรณีสำลักอาหารนะคะเราก็จะเห็นอยู่เรื่อยๆเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งผู้ใหญ่หรือเด็กเด็กอาจจะเจอบ่อยกว่าเพราะอาจจะมีการกินขนมกลมๆลื่นๆใช่ไหมคะ อันนี้ก็เป็นเรียกว่า พูดสอนธรรมดาอย่างนี้ไม่ได้หรอกอยากให้ท่านหาความรู้อย่างละเอียดอีกทีนึงนะคะเอาเป็นว่าสั้นๆก่อนถ้าเอากรณี เกิดเหตุ ที่สงสัยก่อนว่ามีสำลักอาหารติดคอนะคะท่านต้องประเมินก่อนถ้าเขายังรู้ตัวพอจะสื่อสารกันได้ต้องไปถามก่อนว่าสำลักใช่ไหมสำลักใช่ไหมส่วนใหญ่อาการเขามักจะเป็นอย่างนี้ค่ะ หายใจไม่ออกนะคะพูดไม่ได้ไม่มีเสียงเขาอาจจะตอบเรามาว่าใช่ใช่ก็คือพยักหน้าเมื่อเป็นอย่างนั้นปุ๊บท่านเข้าไปด้านหลังเขาค่ะอยู่ข้างหลังเขาแล้วก็เอามือขึ้นมาประสานกันนะคะเอานิ้วโป้งเข้ามาวางใต้ลิ้นปี่อีกมือหนึ่งประสานถ้าจำไม่ได้ประสานอย่างนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็มาไว้ใต้ลิ้นปี่ ทุกท่านรู้จักใต้ลิ้นปี่ใช่ไหมคะคือใต้ชายโครงนั่นแหละนะคะโน้มตัวเข้าไปข้างหน้าแล้วก็กดแรงๆค่ะ up นะคะ up ขึ้นมา in in แล้วก็ up แรงๆติดกัน5ครั้ง in and up in and up แรงๆพยายามโค้งไปข้างหน้าเพื่อให้อาหารมันออกมา แต่ถ้ากรณีที่ทำยังไงก็ไม่สำเร็จหรือถ้าไม่สำเร็จเหตุการณ์ลำดับต่อไปก็คือเขาจะหมดสติถ้าเขาหมดสติก็คือจับนอนราบแล้วก็เริ่มขั้นตอนการ CPR ก็คือปั๊มหัวใจนะคะหรือขอความช่วยเหลือ จริงๆคุณพ่อคุณแม่เนี่ยมักจะกังวลเรื่องนี้อยู่แล้วเช่นเด็กสำลักจะระวังเรื่องเด็กสำลักนมหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะเพราะโอกาสเด็กทารก สำลักจะง่ายกว่าอีกนะคะก็จะมีท่านะคะก็คือ ถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆเหมือนตบหลังพูดอย่างนี้ละกันตบหลังท่านก็จะจับเขาในท่าเรานั่งก่อนค่ะท่านนั่งก่อนแล้วก็จับเขาวางบนมือแขนเนี่ยค่ะคว่ำหน้าเอามือเนี่ยประคองที่ศีรษะเด็กไว้เขาคว่ำอยู่นะคะแล้วมืออีกข้างหนึ่งเนี่ยค่ะตบหลังที่บริเวณสะบักสองข้างแรงๆดันอย่างเงี้ยค่ะติดติดกัน5ครั้งครั้งละ1วิ1วิจนเขาออกมาถ้าทำอย่างนี้5ครั้ง5ครั้ง5ครั้งไม่สำเร็จจับเขาหงายขึ้นค่ะประคองเขาเหมือนเดิมจับเขาหงายหัวต่ำแล้วก็เอานิ้ว2มือเนี่ยค่ะกดตรงกระดูกสันอกก็คือกระดูกสันอกก็คือกระดูกเหนือลิ้นปี่กดแรงๆนะคะ ก็ต้องเรียนว่าไม่ง่ายหมายความว่า คือถ้าคนไม่เคยทำแล้วบวกกับความตกใจอาจจะรู้สึกว่ายากแต่ว่าเชื่อว่าถ้าท่านมีเวลาและศึกษารายละเอียดอย่างที่กล่าวไปสั้นๆเนี่ยเชื่อว่าถึงเวลาฉุกเฉินขึ้นมาท่านจะสามารถช่วยชีวิตคนที่ท่านรักได้ค่ะ
ย้ำกันอีกครั้งนะคะ วิธีการช่วยเหลือคนที่กำลังจะจมน้ำให้รอดและปลอดภัย นั่นคือตะโกน โยน ยื่น และโทรศัพท์ไปขอความช่วยเหลือจากสายด่วน 1669 ค่ะ
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ